ท่านนะครับที่มาถ่ายทำสำนักปู่เทพอยู่ในตอนนี้ครับ
ครับ
สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ
จ้า
ขอบคุณช่อง คนสุรินทร์ทีวีมนตการพารวย
ครับ
ขุมทรัพย์ แล้วก็ป้าโย นะครับลุงไก่ นะครับแล้วก็มณี แล้วก็หลายๆช่องนะครับจะเป็นช่องของ
หนุ่มบาส channel ครับ
หนุ่มบาส channel นะครับ พองพองสีขอรภูมิทีวีเด้อเจตู่พา
ของผมน้ำเด้อผู้ใดล่ะ
ช่องผมมีอยู่บ่ช่องผมเนี่ย
รวย นะครับ
มีหกเนาะค่ะ
6ให้วิ่ง6แขนๆเลยครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ครับ
ดูปล่อยต่องวดเลย
เอาให้มันตายเลยครับ4เนี่ย
อืม
ครับ
ฟันสั่นเนาะ ฟันธงโปะๆเลย
ครับเอาให้มันตายเลยเลข4นะครับ เฉพาะในอ่างมังกรเนาะ
ครับ
สิ่งที่พี่น้อง ได้ติดตามมาวันนี้หลายๆช่อง หากแม้น ผิดพลาดประการใด ต้องขอขมาด้วยเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านเก็บเงินไว้ให้ลูกหลานไปโรงเรียนน้ำแน่
ครับ
เก็บเงินไว้ให้ ลูกใส่ซอยยามหวยไม่ถูกมาแล้วไม่มีใครที่จะช่วยได้ หากแม้นปู่เทพรู้แล้วว่าหวยมันจะออกตัวนี้ขายหน้าซื้อเลยเด้อ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฉะนั้น YouTube ทุกช่องที่มาติดตามหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี4ครับ
มีสี่ครับโอ้มีสี่นะครับคุณผู้ชม
ที่ชอบจริงๆเลยนะครับ ที่ชอบจริงๆเลยก็คือ 41
41
ครับ 43 ครับ
4 3
43
ครับถ้าเป็น3ตัวก็จะเป็น341ครับ
341
ครับแข็งๆเลยครับ เม็ดเดียว
ครับ
เม็ดเดียวเดี๋ยวขอตัดสาม
ครับ ใจมากงวดก่อนงูมันขึ้นจริงๆเด้แต่คราวนี้ฝันถึงว่ามีงูสีทองเกี้ยวอ่างพญานาค
ครับ
ผมก็เลยนอนดูทั้งวันว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ ก็เลยประเมินแล้วครับประเมินแล้วก็เลยได้เลข3เลข4เลข1มา
ครับ
ส่วน28กับ83ยังครับว่ามันจะเป็นจริงไหมพี่น้องอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับเอาแค่3 4 1ไปก่อนนะครับ ฟันธง4แอบ3เด้อ
จอบมาบ่สาม
ครับ แอบไว้3
แอบแอบมา
แอบเอาตัวน้อยๆ3 นะแต่41ฟาดเลย
ครับ ครับ ครับ
เมื่อกี้ปู่บอกว่าปีมังกร6มา9มา ผมไม่คิดว่ามันจะออกข้างล่าง
อืม
60 61 62 63 64 65ปู่ฟาด66เลย
ครับ
66 67 68 69แล้วก็99ไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่ให้วิ่ง6ไม่คิดว่ามันจะออก
อืม
63ก็ฝันเห็นเด็กนะครับมาลำยกมือขึ้นอย่างนี้มัน30อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ชี้อย่างนี้ใครจะรู้ว่าเป็นเลข1แท้ๆเป็นเลข6ครับ
ครับ
เนี่ยกลมๆอย่างเงี้ยพอมาดูในอ่างน้ำมนต์เจ๊ตู่พารวยบอกว่าโอ้นี่09นี่06นี่603ไอ้ผมก็ยิ้มยิ้มอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
อยู่ที่สภาวะบุญใครดูช่องมนตการพารวยมั่ง
อยู่ในไลฟ์สด
มันหมานบอ
ส่วนมาก
ครับ
คนสุรินทร์ทีวีน้ำมันหมานบอ
หมานครับ
นะครับหลายๆช่องที่ถ่ายทำในช็อตนั้นมีไม่กี่คนเนาะมีไม่กี่ช่อง
แต่ว่า ส่วนมากจะลงไลฟ์สดกันหมดแล้ว
ครับฉะนั้นวันนี้ยังไงขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมาที่สถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานปู่เทพขอให้มีโชคในวันที่16กุมภาพันธ์ครับตัวนี้ปิดไว้ก่อนครับ
คือปิดไปค่ะปู
ยังว่าท่านได้เปิดตัวนั้น
โอ้
มันเปิด
เอาตัวนี้ก่อน
ถึกใจแท้สิเนาะโอ้ถ้าเป็น 413ปูเอ้ย
เอา สี่
เอาก็กลับอยู่ในนั้นตัว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ๆเขาหน่อยนะครับ
ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง
ปูเบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรปู่เทพนะครับ
341 41 กับ 43 นะคะ
สักครู่ครับ
341 41
43
43 31
แอบสาม
31
ลี่3นะครับยันมันมา
นี่สาม
ลี่สาม
หืม
ลี่ไว้3
หน่อย
สามรีไปก่อน
ครับฟันธงเม็ดเดียวเลย4แลนเนี่ยหงายเงิบเลย
ครับ
ครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่
สี่แลนหงายเงิบหงายเงิบสี่
บ่อ้อมแล้ว ครับ
นะครับคุณผู้ชมอ้าว
อันนั้นปิดไว้
คิดว่า
เห็นแวบๆแล้ว เห็นแวบๆแล้ว
เห็นแล้วตัวโค้งสุดท้ายเห็นแล้ว
เห็น
ปิดไว้ก่อน
9700
ฟาดซี่ให้งานกับติปู
สี่ตัวเดียว
แม่นมามณี channel
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
ฟาดซีให้หงายเงิบเลยงวดนี้ไผซื้อ
ครับ
43ได้413ได้เอามาแบ่งปู่เทพน้ำเด้อปู่เทพอยากได้แล้ว
ครับ
เพราะว่า เลขหลังจากนี้ศรีสะเกษถือหลายแห่ง
ครับ
มาที่ศรีสะเกษประมาณตั้ง7 8 9งวดซ้อนนู้นแหละครับ
ครับ
หวยจะมาทางศรีสะเกษให้แม่พี่น้องที่ดูต่างแดนมาซื้อเลยครับทางศรีสะเกษเนี่ยมันจะมาทางศรีสะเกษฟันธงได้เลย
ผมตั้งใจมาแล้วครับผมจะมาตามหารางวัลที่หนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับเอาเลยเพราะว่า
รางวัลที่หนึ่งอยู่ศรีสะเกษ
ครับเพราะว่าอยู่
อยู่ศรีสะเกษ
โอ
ที่ศรีสะเกษตลอด
ล้วนๆเลยค้รับ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อยู่ศรีสะเกษล้วนๆเลย
พี่น้องทางอุดรก็มาตามหาแล้ว
จนถึง7 8 9งวดนะครับ
ค่ะ
ไม่เชื่อคอยดูข่าวเด้อ
ครับ
ครับ
นะครับว่าศรีสะเกษจะถูกกันเยอะไหมถล่มทลายเลย
ก็จะเป็นไอ้พองๆอย่างแหละครับผม
ครับ
งวดนี้
เมียนบอไอ้พ้องๆ
ครับ
ให้ไอ้พ่องๆไปรางวัลที่หนึ่งคนสุรินทร์ทีวีเอารางวัลที่สองก็ได้ครับ
ครับ
มานี้เนี่ยมานี้
ครับ
มันนี่เอารางวัลที่สามครับ
ไอ้งอหน่อยเท้
มีอะไรจะถามอีกไหมพี่ขุมทรัพย์
ให้ฮอหน่อยเลย
ครับผม
ไอ้คุณจับที่สี่ครับ
คุณครับ
เอาที่สี่ครับ
รอถ่ายทำคลิปอย่างเดียวครับ
รอแต่ทำคลิปอย่างเดียว
เอา
เอาแต่ยอดวิวติ
นะครับ
เอายอดวิวอย่างเดียวครับ
งอรางวัลที่หนึ่งพอติ
ขอบคุณพี่น้องท
แต่กลุ่มสับี่เอารางวัลที่หก
ดูตามสื่อต่างๆแล้ว
ครับ
มีโชคลาภ จุดประสงค์ที่หวยมันจะออกในอ่างมังกรก็คือ ศาลท้าววิรูปักษ์ขึ้นแล้วครับขึ้นเหมือนเจ๊ตู่พูดเลยครับ ขึ้นแล้ว
เออนี่ขึ้นโค้งแล้วเด้อ
ขึ้นแล้วครับ
อ๋อนี่บ่ค่ะ
ขึ้นโค้งแล้ว
ครับขึ้นแล้ว ไม่กี่วันน่าจะเสร็จแล้วก็จะมีองค์ดำต่อขึ้นเลยครับ
ครับ
ศรัทธามาจากสายยานพญานาคอ่างมังกรล้วนๆเลยครับ
ครับ
อยากรู้ว่าหวยมันจะตรงกันกับเจ๊ตู่ไหมไปดูเลยครับเชิญครับ
อ่ะมาไปหาเจตูกันหมู่เฮา
ปิดท้ายก่อนนะครับ
ให้เพิ่นนะปู
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้
มีสี่ครับ
แลนนี่ยังก็ค่ะปูว่า
แลนสี่
แนนซี
แลนซี่
แอบสาม
แลนซีแอบสาม
แลน
แลนซี่แอบ
แลนซีแอบ
ฟังดีๆนะ
สาม
สาม
คะแอบสามแอบแอบ
เลน CF3 นะครับ
ครับ
ฟาดเลยเดี๋ยวปู
ครับฟาดเลย
ฟาดเลย
3 4
ตัว
ครับ
ง่ายเงือบ
1 4 1 กับ 4 3 เด้อนะคะท่านผู้ชม
บอซีกับบอซีบนกับลางกับสาม กับสามลาง
ครับ
คิดว่านะเดี๋ยวให้ปู่มั่นใจอีกครั้งหนึ่งก่อน
เนี่ย หันมาทางนี้นะปู่จ้ะ
แอบ
แอบแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน
แอบไว้ก่อน รออีกสักประมาณ
ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันอีกประมาณจัก 2-3 มื้อเนาะปูเนาะมาอีกเดี๋ยวรอให้ปูฝันก่อนเด้อพี่น้อง
ครับ แมน แมน
เดี๋ยวเราจะพา FC ไป
มันเป็นที่หากิน
ของแอดมินหลายๆช่องเนาะตามที่เบิ่งใน
วันนั้นเกิด น้ำเต็มลำน้ำห้วยนะ 30-40 เมตรความลึก
คอมเมนต์ว่า ปูบ่ได้ให้ตัวนี้
แต่ว่ามองอ่ะ
จ้ะแต่ว่าเจตูสิเฉลย
ตาข่ายแค่เมตรกว่าเขาไปใส่มังกรลอยมาติดมองเขาได้ครับ
ปูบ่ได้ให้ก็จริงแต่ว่าปูฟันธงมากก็คือ
ผมมาติดมอง
ครับ
6เนาะ
เขาก็เลยเอามังกรมาถวายปู่เทพ
6มาล้านเปอร์เซ็นต์ แต่บัดนี้พี่น้องสังเกตว่าเลข3 ตัวมันมาจากไหน
ตั้งแต่บัดนั้นนะครับ
ตั้งแต่บัดนั้นก็ความเจริญของปู่เทพก็อยู่เจริญ
3
เจริญขึ้นมาเลยครับ
เรื่อยๆออก
ครับคนที่เขามากราบมังกรเขาก็เจริญขึ้นเรื่อยๆครับ
หรือว่า 9 แล้วก็
เอายังว่าเป็นรูปตากับ
FC ฝากกดไลค์กดแชร์
เพ
0 จ้ะ
ครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
ราะห้วยทับทัน
นี่เห็นไหมเจ๊ตัวยังทักเลยว่านี่เป็นรูปตาแล้วก็
ไม่มีสถานีรถไฟถึงเมืองอุบลเด้ มันจะสุดที่ห้วยทับทันเขาเรียกว่าเมืองหัวเลย
ได้คุยกันอยู่ นี่แหละค่ะนี่
เมืองหัวเลย
อืม
คือ 360มันมาจากไหนที่มาของ
เมืองหัวเลยครับ จีนมอญอพยพกันมาในลุ่มน้ำห้วยทับทัน
ที่มาของ
ครับ
มาทำการค้าการขายตรงนี้
063 ถ้านับไป
ครับ
แล้วก็ได้เอามังกรจากเมืองจีนมาด้วย
ทางนี้ 063
ครับผม
มาทำการค้าขาย
093 ค่ะถ้าเขานับมาทางนี้ก็ 360
มาไว้บูชาแต่ สงครามโลกครั้งที่สอง
390อันนี้คือเขาได้เว้ากันเนาะ
2460
ครับ
คือฟันธงเลย
มังกรได้หายไปจาก มาจากชุมชนศรีขอรภูมิสำโรงทาบ
เดี๋ยวฟัง
ห้วยทับทันอุทุมพรพิสัย
อาจารย์บอกก่อน
หายไปโดยที่เรือมันล้มนะครับ
ครับแล้วมังกรนี้
ฟังปูแล้วบอก
ปูบอกก่อน
คือจะให้ตัวเลข
มังกรจะให้โชคพี่น้อง
ให้ตัวเลขบ่อย
ให้